เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ <coughs> ผมจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์กันนะครับ ผมคลิปนี้คือทำอะไรนะครับ คลิปนี้จะทำอะไรเหรอครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนทุกๆคนนะครับ วิธีการตีเร็วนั่นเองครับผม เพราะว่าทุกคนสงสัยกันมาว่าตีเร็วยังไงให้ตียังไงให้เราชนะ ตียังไงให้เราเร็ว ตียังไงให้เรา ให้ฝั่งศัตรูเนี่ยปลิวไปได้ครับ ก็จะมาสอนกันนะครับ วิธีการทำง่ายๆเลยครับ ก็คือ เดี๋ยวรอโหลดก่อนนะครับ โอ้โหอันนี้มันคืออะไรเนี่ย สงสัยใส่ add-on อันนี้เกิน วิธีการตีเร็วนะครับ ก็คือ เรานะครับต้อง ก็คือ ให้เราเนี่ยปรับเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะสอนทุกๆคนปรับด้วยนะครับ ซึ่ง ทุกคนก็จะปรับเป็นวงกลมอยู่แล้วเนี่ยตรงนี้ครับให้กดปิดไปแล้วก็ ทำไงให้รู้สึกความไวแบบตีเร็วแล้วก็ตีไวครับ ก็ให้แนะนำว่าให้ปรับตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ให้เป็น60นะครับ ก็60 60 60ทุกอันเลยครับผมคือ พอคุณทำเสร็จแล้วคุณลอง มาเล่นแล้วต้องฝึกก่อนครับไม่ใช่ใส่ไปปุ๊บตีแล้วปั๊บไม่ใช่ครับผมก็คือเราต้องฝึกก่อนนะครับ เราต้องฝึกทีละนิดทีละนิดแล้วก็ ฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ท่านผู้ชมก็น่าจะชินเองครับ วันนี้นะครับก็จะมาเล่น Skywars นะครับผมก็ Random Map ครับ อันนี้ที่มันขึ้นข้อความข้างบนนะครับก็คือผมไปหาโหลด Texture Pack มาใส่นะครับเป็น Texture Pack ของรุ่น Java Edition ครับผม <coughs> ไม่รู้ครับว่ามันจะช่วยอะไรหรือเปล่า ของรุ่น Java Edition ก็ จากการดูแล้วครับก็โอเคนะรุ่น Java เนี่ย มันเป็นอะไรอ่ะการเดินเหรอ <coughs> การเดินเหรอมันคืออะไรอ่ะ นี่ครับวิธีการตีเร็วก็ ผมจะสอนท่านผู้ชมกันเลยครับ ก็ความจริงถ้าจะเป็นเล่นเป็นไอ้นี่ครับอะไรนะ ถ้าจะเล่นแบบเป็นของ Minecraft ของ Bedrock เนี่ยเราต้องฝึกการตีเร็วอย่างเยอะเลย วิธีการฝึกก็ง่ายๆเลยครับกล้วยๆเลยครับ ก็มาก่อนอันดับแรก นี่ครับก็วิธีการ เจ้านี่อู้เอ้าตายซะเอง อุ้ยเจ้านี่เกาะแรงเหมือนกันเกาะแรงเหรอเกาะแรงเหรอ เกาะแรงนี่ครับก็คือนี่ combo ให้ combo ให้ combo ไปเลยครับอ้าว จากนั้น คือวิธีการชนะก็ประมาณนี้เลยครับ คือถ้าเราจะตีเร็วครับ ก็ปรับเป็นวงกลมซะ แล้วก็ ปรับไอ้ความไวของตัวเกมอะไอ้ที่มันบิดบิดอย่างเงี้ยครับ ก็ ปรับให้เป็น 60 ครับผม แล้วลองดูได้ครับว่า เราดูได้ครับว่ามันจะได้ผล 100% ครับ การตีเร็ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ถ้ามีเสียงลมก็ขออภัยนะครับ จะชอบมีคนมาจ้วกหลังตลอดครับ ก็ ระวังด้วยนะครับ เวลาเล่น Minecraft เนี่ย นี่ครับ ก็ให้เปิดวงกลมซะ โอเค มีคนมา ยังไม่มีคนมากลางครับผม ตอนนี้ก็ จุกจวกเอาครับผม นี่ครับก็จุกจวก จุกจวกจุกจวกอย่างนี้ครับ ก็คือให้เรา บิดแล้วก็ตีครับผม นี่ครับ นี่ครับ ก็ combo ไปเลยครับเนี่ย มันก็จะตีเร็วอย่างนี้ครับผม ก็มันก็จะตีเร็วประมาณนี้ครับผม ก็ลองไปทำได้ครับ อ้าว เราแพ้ได้ไงเนี่ย อ๋อ คือ เอามันกินแอปเปิลทอง ก็อย่างที่ ให้ดูครับผม เมื่อกี้ก็ตีเร็วครับผม ใช้ได้เลยครับ ก็สำหรับคนที่ปรับเป็นไอ้ตรงกลางเนี่ย ไอ้ที่มันเป็นตัวบวกครับ <coughs> ถ้าเน้น fast bridge ให้เปิดมัน ถ้าแบบ fast bridge ไปเร็วที่สุดอะไรอย่างนี้ครับ ก็คือการต่อบล็อกไวที่สุดก็คือแนะนำ แต่ถ้าเป็นการ PVP แบบหมัดเปล่าอะไรอย่างนี้ แนะนำเจ้าวงกลมครับผม ก็วงกลมก็ ตีเร็วอย่างที่เห็นครับผม ตีเร็วจนคนหาว่าโกงเลยครับ บอกเลย ลองไปทำกันได้ครับ นี่เลย ลองไปทำกันได้ครับผมท่านผู้ชม ที่น่ารักทั้งนั้น ก็นี่ครับ โอ๊ะ แป๊บนึง โอ้ย เดี๋ยว เครียดเลยครับ คือ วงกลมก็ไม่แนะนำให้ fast bridge ครับผม fast bridge ก็ <laughs> ไม่ได้เรื่องเลยครับ ความจริงผมเป็นคนถนัดลูกศรนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบด้วยว่าลูกศรกับวงกลมอันไหนจะตีเร็วกว่ากัน และอันไหนจะ fast bridge เร็วกว่ากันอะไรอย่างนี้ เราจะเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูด้วย เราก็จะเปรียบเทียบให้ทุกคนดูเลย แบบอันไหนมันเร็วกว่ากันอะไรอย่างนี้ ถ้าเรื่องการฟัดบิกเนี่ยก็ต้องยกให้เจ้าลูกศรแล้วครับ ลูกศรมันดีอยู่แล้ว รอบนี้ผมก็จะมาฟาร์มที่กลางเลยครับ เอ้า โอ้ ท่านผู้ชม ผมแหลกครับ ขอตาสุดท้าย <laughs> ก็ขออภัยครับผม มันแหลกจริงๆครับผม คือผมจะสอนวิธีการแบบฟัดบิกแบบฟุบอย่างนี้ด้วยครับ ก็คือถ้าจะทำอย่างนั้นให้เน้น ที่ลูกศรครับผม แต่ถ้าจะตีเร็วให้ใช้วงกลมครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดูความตีเร็วของมัน พอได้ของแต่ละอย่างนี่ ของแต่ละอย่างก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ ได้แล้วอ่ะ มันไม่อยากนะ เจอคนแล้วเจอคนแล้วครับจังหวะนี้ จังหวะนี้เจอคนแล้วครับ นี่นี่ นี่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  นี่นี่นี่ นี่ครับนี่ครับบอกแล้วนี่ครับนี่เป็นงานตีเร็วมากเลยครับท่านผู้ชมนี่ดูนี่ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ นี่ <laughs> บอกแล้วครับวงกลมมันตีเร็วครับผม นี่ครับก็นี่ครับ บอกแล้ววงกลมตีเร็วครับผม ใครที่จะทำตามก็ทำตามได้เลยครับผม บอกเลยว่า บันเทิงครับผม เล่นจนคนเขา ไอ้นี่เลยครับอะไรนะ จนคนเขาหัวร้อนกันพอดีครับผม ก็นี่ไงมันอยู่ตรงนี้กัน ขอจวกด้วยคนดิ นี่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 ไปไปไปอ้าวตกตาย ซึ่งงั้นนะนายนะ เดี๋ยวขอเอาของก่อน โอ้ ฟันบิโคตรไวเลยครับ โอ้ของก็ใช้ได้ใช้ได้ ก็ขออภัยที่เสียงนี้เบานะครับแล้วก็เงียบๆนะครับ ปกติก็เป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วไง โอเค นี่ก็แนะนำท่านผู้ชมนะครับสำหรับคนที่อยากจะฝึกการตีเร็วก็แนะนำเจ้าตัวนี่เลยครับ นี่ครับบอกแล้ว คือมันไม่ต้องบิดอะ แพ้ครับไม่ไหวจริงๆ RIP เอาเลย คือ จะบอกว่าวิธีการตีเร็วก็แนะนำตัวนี้ อันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือแนะนำตัววงกลมเนี่ยครับ แต่ถ้าจะเขาเรียกว่าอะไรนะ จะแบบว่าอยาก fast brick เร็วๆไปถึงกลางเร็วๆอะไรอย่างนี้ แนะนำเจ้าตัว ลูกศร ลูกศรมันก็เท่อยู่นะพูดถึง โอ้ย ผมลงไม่ได้ ขออภัยที่คลิปน่าเบื่อครับ ก็คลิปนี้ก็มีสาระนะครับ แต่อาจจะน่าเบื่อ ขออภัยที่มีเสียงนะครับ ไม่ว่ากันนะท่านผู้ชม จุ๊บจุกหน้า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  เฮ้ยนี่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 ตีเร็วโคตรเลย นี่อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโปครับโปครับ เมื่อกี้ครับเมื่อกี้ใครเห็นนะครับ ก็เขาโปกันนะครับ เฮ้ย fast brick เร็วมากเมื่อกี้ เขาโปหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ก็หน้าต่อไปก่อนตอนจังหวะนี้ ชึบชึบนี่ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเจอโปเลยอะ เฮ้ย fast brick เร็วมากอะ คือ ถ้าท่านผู้ชมเจอแบบ fast brick แบบเมื่อกี้นะครับ ก็ ดูออกเลยครับ น่าจะโปรดูละ ความคมหนึ่งอันนี้ จึ๊บเก่งเก่งเก่งอันนี้เปล่า โอ้โห <sighs> เดี๋ยวผมต้องไปตัดต่ออีกแล้วมั้ง ดู ไม่แน่ใจนะครับว่าจะตัดต่อหรือเปล่า คือผมตายบ่อยเกินไปครับ คือคลิปนี้เราจะถ่ายจนกว่าเราจะ VIP ครับผม เอ้ย ไม่ใช่ VIP ครับ ชนะ เอาปะล่ะ ถ้าชนะเมื่อไหร่ก็ปิดคลิปเมื่อนั้นเลยครับ ก็ต้องใช้ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น มาขวานนะ คืออีกยาวเลยไหมเนี่ย ดูละ ถ้าจะชนะนะ ถ้าจะชนะนะอีกยาวเลยครับ จุกหน้าจุกหน้าจุกหน้า โอเค ตายหนึ่งครับ วิธีนี้ก็แนะนำเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดลองมาว่าอันไหนมันจะดีกว่ากันแล้ววะ fast brick เร็วๆอะไรอย่างงี้ เฮ้ยไม่ตายเฮ้ย จุ๊บจุ๊บ นี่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  นี่ครับเนี่ยก็นี่ตีเข้าไปโอ้โหตายหนึ่งครับ แตกหนึ่งครับ สวยพี่สวยครับผม สำหรับเราก็ตรึงหนึ่งสวยพี่ อ๋อเจ้านี่ผมรู้แผนมันครับผม ก็คือนั่นไงว่าเลยคือถ้าเราเมื่อกี้นะครับคือเราจ้วเข้าไปเนี่ยเขากระโดดตีเราเราก็ตกตายเลยครับ ก็ แผนนี้ เล่นแผนนี้เลยเหรอเพื่อนเอ้ย เฮ้ย ทำไมมันโกงจัง เฮ้ยทุกคนคือมันหลบอยู่ใต้มุมอะครับแล้วมันก็ตีผมได้ เฮ้ย เซิร์ฟนี้ก็โดนโปรเยอะครับผมเซิร์ฟนี้ มาเครียดเลยเนี่ย คือ ผมจะต้องชนะให้ได้ครับ ถ้าชนะคือปิดคลิปเลยครับแค่นั้น เดี๋ยวตาหน้าผมน่าจะไอ้นี่นะครับใช้ ไม่ใช้อะไรนะ น่าจะต้องใช้ไอ้ลูกศรเอ้ยมันเลื่อนเองครับมันเลื่อนเองครับ ไม่เกี่ยวกับผมนะครับคือมันเลื่อนเอง คือเครื่องมันแหลกจนขนาดนี้เลยเหรอ ลองใช้ลูกศรดูครับว่ามันจะ work ไหมหรือว่า ไม่ได้เรื่องครับผมก็ มา เดี๋ยวผมจะทำลองให้ดูนะครับว่า อันไหนจะ work กว่ากัน โดยรวมๆนะครับผมว่าลูก วงกลมน่าจะ work กว่า โดยรวมๆนะแต่ถ้า โอเค ลูกศรมันจะดีกว่าครับผม ซึ่งผมบอกเลยครับแนะนำนะครับนี่วิธี fast brick ครับก็นี่ ถึงกลางแล้วเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ถึงนี่แล้วนะ นี่ นี่เนี่ยมันตีช้าครับผม ก็สำหรับผมจะปิดไปเลยครับไม่ได้เรื่องเลยครับ สำหรับผมแนะนำวงกลมครับ ไม่ได้เรื่องเลย คือ อันนั้นน่ะมันเหมาะเอาไว้ fast brick อะแบบแข่งแบบให้เพื่อนกับเรามา fast brick แข่งกันอะ ถ้าอยากให้ผมสอน fast brick ยังไงก็เดี๋ยวผมสอนให้นะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกว่า สอน fast brick ครับเดี๋ยวผมก็จะสอนให้ทันที อันดับแรกก็ได้ชุดเกราะดีอยู่หรอก เฮ้ย โอ้โห ท่านผู้ชมดูสิครับ คือ แย่เลยค่ะ คือ <laughs> ฝีมือ drop มาก คือตอนนี้เราจะ ตอนแรกอะ ขออภัยที่มีเสียงลมนะครับ ก็คือเดี๋ยวตอนแรกเนี่ย ปกติเราจะ เก่ง PVP ครับ แต่ปรากฏว่า เดี๋ยวนี้ไม่ได้ PVP นานมากเลยครับ ก็ฝีมือ drop ลงไปเยอะมากเลยครับ ดูนะ ฝีมือ drop แบบ โคตรของโคตรของโคตร drop อะครับ คือกลางเราไม่ควรจะต่อไปนะ คือเราไม่อยากโดนจ้วกอะ ตกตาย ตายตกตกตาย นี่ครับ นี่ครับ เป็นไงครับ เฮ้ย มันกลัว มันกลัว นี่มันกลัว นี่มันกลัว เรียบร้อยครับ เต็งหนึ่งครับ <laughs> อันนี้มันไม่สู้เลย โห ความคมก็เยอะอยู่นะ ตัวนี้ อยากได้ชุดเกราะครับ ตอนนี้ ได้ชุดเกราะดีๆหน่อย อันนี้ ทำตีแฮชแท็ก6แฮชแท็ก6เหมือนกัน ก็เลือกดาบอันนี้ไหม ดาบมันจะดูดีกว่านะ เป็นไง เป็นไงเพื่อน เป็นไงเพื่อน อุ้ย ตีไม่ได้ โดนเจ้าถิ่นครับผม ก็ยิงเข้าไปครับ 1ทีครับ 2ทีครับ 3ทีครับ 4 โอ้โห ติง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 อย่างเดียวเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่มันไม่ดู มันไม่ดู นี่ครับ แตก1ครับ เหลือ3คน คือถ้าชนะคือคลิปจบเลย บอกเลยครับ คลิปนี้ยาวๆครับผม โอ้ ฟาดบิกช้ามากตอนนี้ ดูแล้วก็ โอ้ เกาะก็กากใช้ได้ เจ้านี่มีหมวกเพชร จึ๊บ เฮ้ย โอ้โห ท่านผู้ชมดูดิครับ ดูดิครับ ดูมัน เฮ้ย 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 โอ้โห ท่านผู้ชม เฮ้ย มันฉลาด มันฉลาดเจ้าตัวนี้ ขอใหม่ครับ คือเราจะต้องชนะให้ได้ครับผม ก็ถ้าคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อก็ขออภัยนะครับ บางวันอาจจะไม่ว่างตัดต่อก็ต้องลงคลิปเลยครับ โอ้บ้านผมลมแรงมากเลยครับ ตอนนี้ จุ๊บ นี่มา let's go โอ้โห ฝีมือผม drop มากตอนนี้ ไม่น่าเชื่อเลย คือฝีมือผม drop มากเลยครับ ตอนนี้ เฮ้ย อ๋อ เซิร์ฟนี้นะครับ คือผมไปดูที่ออมเล็ตนะครับ ก็มีคนคอมเมนต์บอกกันเต็มเลยครับ ว่าเซิร์ฟนี้เขามีคนชอบโกงกันตลอดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ตีก็ตกไปครับ โอ้โห มันเล่นสูตรนี้ สูตรนี้เหรอเพื่อน สูตรนี้เหรอเพื่อน ตกแตกไหม ไม่แตกครับ ก็ฟันเข้าไป ฟันเข้าไปเรียบร้อย เป็นศพ กดไม่ได้แฮะ โอเค บล็อกมา เฮ้ย นี่ เฮ้ย มันตี มันเฮ้ย มันตี มันโหดนะตัวนี้ <sighs> ไม่ไหว เดี๋ยวนี้ผม PVP ไม่ค่อยเก่งแล้วครับ ก็คือเดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นนานมาก เมื่อก่อนนะครับผมจะตีแบบนี้ครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยถนัดแล้วครับ ก็ คือผมก็เดี๋ยวนี้ก็เล่นไม่เก่งแล้ว ก็ไม่ใช่ไม่เก่งอะ ไม่ค่อยเก่ง ไม่ใช่ไม่ค่อยดี ไม่เก่งเลยครับเดี๋ยวนี้ ผมเล่นไม่เก่งเลยเดี๋ยวนี้ ผมรู้สึกเซ็งตัวเองมาก คือทำไมเล่นกลางอะไรงี้ สวัสดีค่ะ ค่อนข้างฟาสบิกช้านะอันนี้ โอ้โห กลายเป็นศพง่ายจัง ง่ายไปแบบนั้น เอาติดเจ้านี่ เตรียมตัวไว้เลย นี่ ฉันมาแล้ว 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 ฉันมาแล้วนี่ นี่ combo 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 โอ้ยหนีหนีเรียบร้อยครับ ส่วนมากคนที่หนีน่าจะเป็นเหยื่อมากกว่า คนที่ไล่ โห โคตร OP ใช้ได้เลย ตอนนี้ก็เหลือ4คนนะครับ ก็ต้อง save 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 หน่อย ต้อง save save ครับผม ตอนนี้ก็ เราเน้นปลอดภัยดีกว่า รอบนี้ เฮ้ยถ้าตัวไหนมันมีธนูก็จบเลยนะ อ้าวแต่งหนึ่งครับ มา ไม่ได้ของ โอเค ได้ คืออันแรกเราจะใช้เจ้านี่ตีก่อนแล้วก็ ความคมหนึ่งอันนี้ทิ้งไปเลย ทิ้งไปนะ ไม่จำเป็นนะก่อน มาเด้ มาเด้ มาเลย มาเลย มาเลยอวดเก่งอวดเก่ง อยากจัดให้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 ครับจัดให้ครับจัดให้โอ้โห ตีไกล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  จัดให้ครับจัดให้ครับ มามามา มามา มามาไปไหนครับไปไหนครับเฮ้ยเฮ้ย ตอบว่าโหดจังๆเลยแต่ละคน ไม่มีของปลาเลยอะ โอ้โหเลือดเหลือหนึ่งทุเรศ เฮ้ย นี่ มันนูบมากเลยอะ เฮ้ยมาบวกตัวกันดี นี่นี่ นี่ครับ มันเรากำลังเผลอๆอยู่อย่างนี้ครับ ก็ตีเข้าไปครับ ตีเข้าไปครับ พวกนี้ส่วนมากเขาจะเป็นเหยื่อของคนฉลาด นี่ครับ ก็เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย อือหือ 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 เรียบร้อยครับ เรียบร้อย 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 ไป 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 อู้หู ก็ <laughs> ชนะเรียบร้อยแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ถ้าใครกดให้เราเนี่ย เราอาจจะมี EP 2 ก็ได้ครับ ตามสัญญาของท่านผู้ชมด้วยนะครับ มี EP 1 มี EP 2 มี Hardcore มีอะไรให้ด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย